มิตรร่วมรบ เราจะคลองแค้นกัน มุ่งหน้าฝ่าเอาชัยชั่วนิรันดร
กราบเรียน พี่น้องประชาชน ผู้รักประชาธิปไตยทั้งประเทศนะครับ ที่กำลังรับชมถ่ายทอดสดจาก UDD News อยู่ แล้วก็กราบเรียนพี่น้องประชาชน ผู้รักประชาธิปไตยในห้องนี้นะครับ ผม จะขออนุญาตที่จะใช้เวลาสั้นๆให้เป็นประโยชน์ที่สุด ผมจะกราบเรียนท่าน ใน4ประเด็นนะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าผมขออนุญาตที่จะแสดงความรำลึก คารวะเชิดชูชื่นชม ในวีรกรรมของวีรชน ตั้งแต่เมษาจนถึงพฤษภานะครับและยืนยันว่า สิ่งที่ท่านทำนั้นถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนื้อหาแรกนี่นะครับผมจะ ทบทวนประวัติศาสตร์สั้นๆ เพราะผมมีความรู้สึกว่าช่วง10 ปีที่ผ่านมา ประวัติศาสตร์ที่สำคัญเนี่ย มันถูกบิดเบือน ถูกทำให้จางหายไปและถูกทำให้กลับตาลปัตรนี่คืออันที่หนึ่งนะครับก็คือประวัติศาสตร์สั้น อันที่สองนี่ผมยืนยันนะครับว่า ชายชุดดำเนี่ย ไม่มีครับ ผมยืนยันแน่นอนฮะแล้วก็ไม่ว่าใครก็ตามที่จะมาพูดบอกว่ามีชายชุดดำนี่นะครับ ผมจะโต้จนถึงที่สุดเลย แล้วข้อต่อมาผมยืนยันว่า ไม่มีการเผาบ้านเผาเมือง พี่น้องครับ ผมถือสองประเด็นนี้เป็นหัวใจสำคัญของ เดือนเมษาพฤษภา เพราะว่าทุกครั้งที่มีคน พูดว่าคนเสื้อแดงมีชายชุดดำ มีกองกำลังติดอาวุธ ทุกครั้งที่มีการพูดว่าคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองมันเท่ากับเหยียบย่ำวีรชนทุกคนเลยครับ ผมรับไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มีจริงไง เพราะนี่คือหัวข้อที่สองที่ผมจะกราบเรียน แล้วหัวข้อที่สามที่ผมจะกราบเรียนก็คือว่า เราต้องแบกรับเจตนารมณ์ ของวีรชนเนี่ย เดินต่อไปข้างหน้าอย่าปล่อยให้ภารกิจของวีรชนหายไปนะครับ อย่าปล่อยให้ภารกิจของวีรชนหายไป และข้อที่สี่ คือผมไม่ต้องการให้สังคมไทยนะครับมีการฆ่าคนกลางถนนอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าหากไม่หยุดการฆ่าคนกลางถนนโดยทหารหรือกองทัพอีกต่อไปเนี่ย เมืองไทยก็จะมีการฆ่าซ้ำฆ่าซากอีกผมไม่ทราบว่าจะกี่ครั้งนะ ในชีวิตของผมอาจจะได้เห็นอีกสัก 2-3 ครั้งหรือเปล่าผมไม่ต้องการเห็นนะ ที่ผ่านมานี่ 7-8 ครั้งแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะพูดใน4หัวข้อสั้นๆนะ ข้อแรกเนี่ย ผมจำกัดวงพูดเฉพาะกรณีปี53นะครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องประชาชนครับ คือมีคนพยายามที่จะจำกัดวงพูดเฉพาะเมษาพฤษภาขอความกรุณาหน่อยเถอะครับขยายวงไปตั้งแต่มีนาครับ13 มีนาเป็นต้นมาถ้าหากว่า ท่านขยายวงไปนี่ท่านจะเห็นสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือเราจัดเวทีที่สะพานผ่านฟ้า แล้วเราชุมนุมด้วยความสงบมาโดยตลอด แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนกรุงเทพอาจจะไม่เข้าใจเราเราเลยจัดขบวน รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อไปอธิบายให้คนกรุงเทพมหานครและคนทั้งประเทศเข้าใจว่า เรามาเพียง ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนเท่านั้น ผมยังจำได้เลยนะครับว่าขบวนของเราเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจากชาวกรุงเทพมหานครแทบจะทุกคนหรือแทบจะทุกสายถนนเลยจำได้ไหมครับ ทุกถนนที่เราไปนี่มีแต่คนออกมาตึกชั้นสองแล้วก็ยก กล้วยหอมแอปเปิ้ลดอกไม้องุ่นมาให้เราหมดแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมันเต็มไปหมดฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกร้องยุบสภาคืนอำนาจแล้วเราได้รับการต้อนรับจากประชาชนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งที่สุดเลยเพราะเรากังวลว่าคนในกรุงเทพมหานครจะไม่เข้าใจเราและจะหาว่าเรามาสร้างความเดือดร้อนแต่ตรงข้ามเลยครับคนกรุงเทพมหานครเนี่ย รับรองเราอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแต่ตรงข้ามครับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ต้อนรับเรายังไงพี่น้องจำได้หรือเปล่าครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องบางคนจำได้ แต่พี่น้องบางคนจำไม่ได้ผมจึงจำเป็นต้องมาทบทวนประวัติศาสตร์ครั้งนี้ รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขนทหาร เป็นร้อยๆคนหรืออาจจะเป็นกองพัน พร้อมอาวุธครบมือ รถลำเลียงผ่านสายหุ้มเกราะเข้าไปในวัดหลายรอบเลยครับ ผมจำไม่ได้ครบทุกวัดนะแต่ผมจำได้หลายวัด วัดมกุฏกษัตริยารามวัดโสมนัสวิหารวัดแคนางเลิ้งวัดตรีทศเทพ นะครับแล้ววัดชนะสงครามหรือเปล่าไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้วถ้าใครรู้นี่ช่วยกรุณายืนยันทีหลังก็ได้นะครับวัดสะเกตวัดบวรแต่เขาลุมล้อมเราทั้งหมดโดยใช้ทหารติดอาวุธสงครามครับวัดนะครับ ในดินแดนพุทธศาสนานะครับ ศีลข้อแรกปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิก็คือ ห้ามทำร้ายชีวิต ในคติของศาสนาพุทธห้ามทำร้ายแม้แต่แบคทีเรียแต่คุณเอาทหารพร้อมอาวุธสงครามไปจุกอยู่ในวัดเพราะฉะนั้นแค่นี้มันตอบได้แล้วนะครับว่าใคร ต้องการความรุนแรงใครประสงค์ต่อชีวิตของมนุษย์ สำหรับผมที่มันประจานชัดเลยว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ประสงค์ที่อยากจะปราบปรามเราด้วยกำลังทหาร ผมท้าทาย ทุกคนนะฮะที่ต้องการที่จะโต้แย้งผม ไม่เว้นแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์ เพราะว่าผมหมอสันครูประทีปเดินไปฮะที่วัดมกุฏกษัตริยารามเดินไปที่วัด โสมนัสวิหารด้วยมือเปล่ากับประชาชนจำนวนสักประมาณไม่ถึง100ไปกราบทหารเพื่อให้เขากลับเดชะบุญทหารทุกคนกลับฮะ และไม่เพียงวัดนะฮะ โรงเรียนวชิราวุธด้วยครับโรงเรียนเป็นสถานที่อบรมบ่มเพาะเยาวชนของเราให้มีอุปนิสัยใจคอที่รักสันติรักสงบ แต่คุณขนทหารพร้อมอาวุธสงครามที่เข้าไปในวัดมันตอบโจทย์เลยตั้งแต่เดือนมีนานะครับไม่มีเรื่องชายชุดดำไม่มีเรื่องการใช้อาวุธ ของคนเสื้อแดงแม้สักน้อยเลยนะครับผมเชื่อว่าจ่านิวคงไม่รู้เรื่องนี้หรอกแล้วมีพี่น้องประชาชนที่อายุต่ำกว่า30ก็คงไม่รู้เรื่องนี้ผมจำเป็นต้อง พูดให้ปรากฏในประวัติศาสตร์ว่าพวกเราเนี่ยไปด้วยสันติและพวกคุณเนี่ยเริ่มโดยการเอาทหารมาดำเนินการกับเรานะครับในโรงเรียนด้วยครับและลงสนามม้านางเลิ้งด้วยเพราะตรงนี้ตราไว้นะครับและพอเราขยับไปที่ สี่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่2 เมษายนก็ปรากฏว่า3 4 5 6 7เนี่ยทหารเต็มสวนลุมพินีพร้อมอาวุธสงครามเต็มไปหมดเลย ผมครูประทีปและพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งเดินไปด้วย2มือเปล่า นะครับไปขอร้องให้ทหารกลับเขาก็กลับแล้วผมก็เลยขี่จักรยานเข้าไปตามผมนับด้วยสายตาผมยังจำได้นะมีรถลำเลียงพลหุ้มเกราะประมาณนะฮะ20 คัน สมมติคันหนึ่งประมาณสัก30 คน20 คันเท่าไหร่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นนี่มันตอบชัดๆเลยนะครับว่าไม่มี ชายชุดดำ ไม่มีกองกำลังติดอาวุธพวกคุณก็ขนทหารมามุ่งประสงค์ที่อยากจะ อะไรครับถ้าคุณเอาทหารติดอาวุธมามุ่งประสงค์ที่อะไรครับคุณตอบตัวคุณเองได้ นะฮะคุณขนมาทำไม นะครับแล้วก็ต่อมานี่ครับมีคนพูดเข้าหูผมผู้สื่อข่าวนี่แหละ คือรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะเขายืนยันว่าพวกเราเนี่ยเอาปืนไปยิงเขาเอาM79ไปยิงเขาเอาระเบิดไปขว้างเขาเขาเลยจำเป็นต้องขนทหารและอาวุธจริงมายิงเรา ขอโทษเถอะครับ วันนั้นเวลาประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3ครับ เกรียงไกรคำน้อยครับ ถูกยิงตายศพแรกครับและผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกครับว่าตายด้วยกระสุนความเร็วสูง ตอนนั้นไม่มีชายชุดดำไม่มีการเผชิญหน้าไม่มีการต่อสู้ใดๆครับ แล้วก็วันนั้นมีการถ่ายทอดสดจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็มีสถานีช่องหนึ่ง น้องผู้หญิงเนี่ยเขาถ่ายทอดสดแพนไปแพนมาก็เลยพบว่า ประตูเปิดซึ่งเป็นโลหะเนี่ยมีรูกระสุนทะลุโบเลยนะฮะแหวะไปเลย แปลว่าเขายิงตั้งแต่ตอน ก่อนเที่ยงหรือบ่ายๆของวันที่10แล้วไม่มีชายชุดดำไม่มีเรื่องอะไรต่างเลยนะครับ และนี่คือข้อที่1ข้อที่2นี่ผมอยากจะยืนยันว่า ไม่มีชายชุดดำครับสำหรับผมนะเพราะว่าสปช.นี่เขาเขียนไว้นะครับว่า ชายชุดดำคนแรกของสปช.ไม่ใช่ของคอป.พี่น้อง ต้องจำแนกความแตกต่างระหว่างสศาลานะฮะกับคอควายสปช.นี่นะครับคือคณะวิจัยที่เป็นวิทยาศาสตร์และใช้หลักการทางวิชาการมาวิจัยเขาบอกว่าของเขานะเขาบอกว่าชายชุดดำปรากฏตัวครั้งแรกเวลา สองทุ่มยี่สิบ หลังจากที่การยิงกันอย่างสนั่นหวั่นไหวจบไปแล้วตอน สองทุ่มสิบห้า เอาแล้วชายชุดดำมาทำไมครับ ไล่ภาพที่คุณเห็นชายชุดดำเนี่ยกำบังเสาไฟแล้วก็ยิงพวยพุ่งปุ๊บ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 นี่นะที่คุณออกอากาศรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกอากาศซ้ำแล้วซ้ำอีกร่วมร้อยร้อยครั้งเอามาจากไหนครับเพราะว่าสปช.เขายืนยันครับว่าชายชุดดำมา สองทุ่มยี่สิบ หลังจากเหตุการณ์ยุติลงแล้ว ถ้าผมไม่มีชายชุดดำนะฮะแต่ว่าสปช.เขาบอกมีไม่เป็นไรแต่คอป.เนี่ยโหบรรยายเรื่องชายชุดดำเต็มไปหมดเลยหนังสือเขาคอป.นี่ต้องขออนุญาตให้เกียรติอาจารย์ธิดานะครับเพราะท่านเขียนเอาไว้และท่านพูดไว้ โดยอาจารย์คณิตนคร แล้วก็โดยสมชายหอมละออผมขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวอาจารย์คณิตนี่นะฮะถ้าไปอ่านดูในหนังสือพิมพ์นะฮะนครเนี่ย เขามีความเกลียดชังทักษิณชินวัตรอย่างมโหฬารมหาศาลพันลึกจนถึงวันนี้นะฮะ แล้วเขายังบอกเลยว่าความวุ่นวายทางการเมืองของบ้านเมืองทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย10 กว่าปีเกิดขึ้นเนื่องจากว่าทักษิณนี่หลุดคดี สุขุน แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาตีเตียนนะฮะไปจนถึงศาลรัฐธรรมนูญชุดที่มีมติถ้าไปอ่านรายละเอียดแล้วกัน เพราะฉะนั้นคนอย่างเงี้ยมาเขียนฮะคอป.แล้วสมชายหอมละออนี่ก็เป็น NGO ใหญ่ คือท่านนายกทักษิณเนี่ยเขาประสงค์ที่อยากให้ประชาชนเนี่ยยืนบนลำแข้งของตัวเองได้เพราะเขาสงสารประชาชนมากเลยแล้ววิธีการที่ช่วยประชาชน เงยหน้าอ้าปากได้คือต้องเอาเขายืนขึ้นมาบนลำแข้งได้แล้วเดินไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแรงสง่างาม ท่านเลยประเมิน NGO ว่าเป็นนายหน้าค้าความจนนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา NGO จำนวนมากก็เลยเกลียดทักษิณ คนที่เข้าร่วมประชุม NGO จำนวนหนึ่ง นะเขามาบอกผมบอกว่าก่อนหน้ายึดอำนาจรัฐประหาร NGO จำนวนไม่น้อยเลยไปประชุมกันหาวิธีการที่จะเปิดประตูให้เกิดการรัฐประหารยึดอำนาจโค่นล้มทักษิณให้ได้เพราะฉะนั้น NGO ใหญ่คือสมชายหอมละออมาเขียนคอป.แล้วมีสองกรณีใหญ่ผมไม่เสียเวลาเราเดี๋ยวมีสองสามท่านที่จะพูดต่อเรื่องร่มเกล้านี่ก็สำหรับผมนะผิดโดยสิ้นเชิงเลยเขาบอกว่ามีคนเสื้อแดงวิ่งจากอนุสาวรีย์ชัย ขอประทานโทษอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปยังบ้าน ไม้ตรงข้ามโรงเรียนสตรีวิทย์แล้วก็ปีนหลังคาบ้านปีนประตูบ้าน นะฮะเข้าไปในบ้านแล้วก็ขว้างระเบิดเข้าไปแล้วก็บอกว่าคนเฝ้าบ้านเนี่ยนะค้นพบกระเดื่องสองกระเดื่องแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยมีพลเรือนมาขอคืนไปท่านครับพิจารณาความเป็นจริงครับณเวลานั้นนะครับวันที่10ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทหารเนี่ยจุกเต็มหมดแล้วครับ ถนนดินสอดิแล้วคนเสื้อแดงมันจะวิ่งจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยไปยังบ้านไม้ทรงไทยที่ตรงข้ามสตรีวิทย์ได้หรือ แล้วก็ไอ้บ้านไม้ทรงไทยตรงข้ามโรงเรียนสตรีวิทย์เนี่ยกำแพงมันสูงเกินสายตา นะครับแล้วคุณจะเห็นเหรอคุณจะขว้างได้เหรอมันบังสายตาแล้วคุณจะรู้เหรอว่าร่มเกล้าอยู่ที่ไหน แล้วถ้าหากว่าร่มเกล้าอยู่ที่โรงเรียนสตรีวิทย์จริงที่โรงเรียนสตรีวิทย์เนี่ยก็มีกำแพงสูงครับแล้วก็มีประตูสูงด้วยแล้วเป็นโลหะด้วยแล้วคุณจะขว้างได้หรือ เพราะฉะนั้นนี่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับคุณสมชายหอมละออครับผมยังยืนยันโต้คุณวันนี้นะฮะ ว่าเรื่องการตายของร่มเกล้าที่คุณเขียนในหนังสือคอปไม่เป็นจริงฮะเป็นเท็จนะผมจะเป็นต้องพูดให้ปรากฏเพราะว่าเรื่องอย่างนี้มันเหยียบย่ำศพวีรชนทุกคนอยู่ทุกวันนะถ้าเราไม่โต้ให้มันตกไปมันเหยียบย่ำวีรชนผมรับไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ6ศพวัดปทุม ของสมชายเขาเขียนไว้ว่ามีการยิงต่อสู้กันที่สามแยกเฉลิมเผ่าแล้วก็ฝ่ายชายชุดดำเนี่ยยิงสู้ไม่ได้ก็เลยหนีไปลากไปอ่ะเขาบอกว่าเจอรอยเลือดเป็นทางสองรอยเข้าไปในวัดปทุมท่านชมครับเนี่ยผมมีอายุยาวขนาดนี้ร่วม70ปีแล้ว ผมก็เลยผ่านประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลเผด็จการกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ทุกครั้งครับที่รัฐบาลเผด็จการทหารนี่สู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขาจะบรรยายไว้ว่า พวกคอมมิวนิสต์นี่ถูกฆ่าตายเป็นจำนวนมาก แล้วก็พวกคอมมิวนิสต์นี่ลากศพเป็นทางยาวแล้วพบรอยเลือดเป็นทางยาวไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่บรรยายอยู่ในคอปอเลยครับ ผมก็เลยไปถึงบางอ้อเลยอ๋อนี่ไง <laughs> เอามาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารของฝ่ายสชนั่นเองผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆตรงนี้แค่นี้เองนะครับ ว่า นี่แหละเป็นการยืนยันว่าไม่มีชายชุดดำ นะครับแล้วก็เรื่อง6ศพวัดปทุมศาลท่านมีคำสั่งการตาย4ข้อหนึ่งก็คือว่าผู้เสียชีวิตไม่มีเขม่าวดินปืนแปลว่าไม่มีการยิงต่อสู้ อันที่สองก็คือไม่มีการยิงต่อสู้ระหว่างชายชุดดำกับทหาร มีรายละเอียดเลยเพราะว่าบางครั้งผมไปนั่งฟังการไต่สวนท่านไต่สวนทหารนะฮะที่มาให้ปากคำนี่แล้วก็ในนั้นเนี่ยท่านบอกว่าคำให้การของทหารเนี่ยไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นรับฟังไม่ได้ นะหนึ่งก็คือว่า ทุกศพถูกยิงจาก รางรถไฟฟ้า และในหนังสือคอปบรรยายอย่างละเอียดเลยนะครับว่าพบรอยกระสุนที่กำแพงของวัดพบรอยกระสุนที่เสาตอหม้อและทิศทางกระสุนอย่างงู้นอย่างนี้พยายามอธิบายเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับรางรถไฟฟ้าว่ายิงลงไปได้เพราะมีชายชุดดำ ซึ่งการบรรยายอย่างนี้เป็นปกป้องรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะและสช.ผมปฏิเสธครับว่าไม่จริงเพราะผมอ้างเอาคำสั่งการตายของศาลเพราะฉะนั้นสรุปว่าเราไม่มีชายชุดดำ เรามีกองกำลังติดอาวุธและส่วนเรื่องเผาบ้านเผาเมืองสายชนแพบัวเมื่อวานนี้ถ้าใครดูในเน็ตเนี่ย สนั่นหวั่นไหวเลยครับดูเหมือนมีการแชร์กันเป็นล้านหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่ได้ติดตามดูสายชนแพบัวพินิจจันรงค์ ศาลพิพากษาเลยนะครับว่าไม่ได้เผาเซ็นทรัลเวิลด์และเซ็นผมขออนุญาตเรื่องนี้ใหญ่และยาวแต่ผมขออนุญาตพูดบางประเด็น พันตำรวจโทชุมพลบุญประยูรเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะดับไฟในเซ็นทรัลเวิลด์กับเซ็นมาเป็นเวลา 20 ปีเขาบอกว่าในนั้นมีสปริงเกอร์ ทุก 3 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปตัดไฟทำไมอ่ะ คุณปล่อยให้สปริงเกอร์ทำงานสิพอมีควันขึ้นปุ๊บสปริงเกอร์ฉีดน้ำเขาบอกว่ามีแรงน้ำแรงดันน้ำสูงมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าไฟระดับไหนนี่ดับไม่ได้หมดข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายเดือน ตั้งแต่เป็นเดือนเนี่ย ได้พบกับคนเสื้อแดงจำนวนมากทุกคนมีอัธยาศัยไมตรีดีเพราะต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับแล้วก็ทางเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ทางเซ็นอนุญาตให้ไปอาบน้ำใช้ห้องน้ำได้ทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแต่วันนั้นคนที่เข้ามาเขาไม่เคยเจอหน้าสักคนเลย ไม่เคยเห็นแล้วมีสองกรณีเข้ามาละลอกแรกนี่รปภ.ของห้างเนี่ย180 คนไล่ออกไปได้หมดแต่ครั้งที่สองครับ มาชุดที่สองเวลาประมาณบ่าย 2 โมงมาในชุดครึ่งท่อนแล้วมีอาวุธด้วยครับแล้วก็เห็นใครนี่ยิงเลยนะฮะแล้วก็ขว้างระเบิดด้วย ก็เลยทำให้ในห้างนี่ต้องออกไปหมดเลย แล้วก็ชุด ดับเพลิงของเขาต้องออกไปหมดแล้วเขาบอกนะฮะเขาบอกว่าไม่เคยพบในโลกนี้ ว่ารัฐบาลหรือหน่วยงานความมั่นคงนี่ไม่เปิดทางให้ชุดดับเพลิงเข้าไปดับไฟเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการยืนยันและวันนั้นนี่นะครับเวลาที่เกิดเพลิงไหม้นี่ประมาณบ่าย 3บ่าย 4บ่าย 5นะพวกผมเนี่ยณัฐวุฒิเนี่ยก็ไปแล้วฮะโน่นนะฮะ ค่ายนเรศวร นะครับเพราะเรายุติการชุมนุมตั้งแต่ประมาณเที่ยงหรือบ่ายแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีแล้วฮะผุษดีงามขำนั่งอยู่เวลาบ่ายครึ่ง หลังจากนั้นทหารมาเชิญออก มันบริเวณแถบนั้นทั้งหมดนะทหารยึดไปทั้งหมดแล้วครับ แล้วคนเสื้อแดงชายชุดดำมันจะเข้าไปได้ยังไงฮะแล้วจะเผาได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมยืนยันอันนี้มาเรื่องที่ศาล เราต้องแบกรับภารกิจนะครับ ภารกิจของวีรชนคือต้องการที่สร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ในวันนี้รัฐธรรมนูญปี 60 มีสวลากตั้ง นะครับแล้วก็มีการนับ แบบจัดสรรปันส่วนแบบผสม แล้วก็มียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แล้วก็มีปฏิรูปประเทศยาวนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาตั้งใจจะอยู่ 20 ปี เพราะฉะนั้นสั้นๆก็คือเป็นหน้าที่ของพวกเรา ผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ได้ โดยให้มีสสรที่เลือกโดยตรงจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศแล้วก็ให้มีการทำประชามติใหม่แล้วก็เลือกรัฐบาลชุดใหม่ จากนั้นเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าองค์กรอิสระที่แต่งตั้งโดยคสช.เนี่ยควรจะหมดบทบาทสักทีเพราะปปช.ชุดปัจจุบันเนี่ย เขายืนกรานเนี่ยว่าเขาไม่รับฟังความเห็นเขายืนกรานว่าอภิสิทธิ์สุเทพเนี่ยเขายกฟ้องไปแล้ว ผมถามเรื่องเกรียงไกรคำน้อยก็ไม่รับฟังฮะ คือในคำยกฟ้องนี่เขาอธิบายบอกว่าทั้งนี้เนื่องจากเรามีการต่อสู้ด้วยอาวุธก็เลยทำให้รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจำเป็น ต้องใช้กองกำลังทหารเนี่ยเข้าไปปราบปรามเรา และเขาอ้างคำพิพากษาผมไม่ทราบฉบับไหนนะฮะแต่เข้าใจของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องครับ ศาลรัฐธรรมนูญนี่นะฮะท่านหนึ่งเนี่ยประธานนี่นะครับบอกว่าเวลาเขาเขียนคำพิพากษาของสมัครสุนทรเวชเขาเขียนแบบรีบรีบลวกลวกสุกเอาเผากินฮะ แล้วตอนยุบสามพรรคนะฮะ บรรหารศิลปอาชาไปขอร้องว่าให้มีแถลง ปิดคดีตอนแรกขอร้องด้วยเอกสารท่านบอกไม่ได้ในสุดก็แถลงด้วยวาจามีสองพรรคนะฮะของบรรหารแล้วก็มัชฌิมาธิปไตย แถลงป๊บนี่ภายในชั่วโมงเดียวเขาแถลงปิดคดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอ้างศาลรัฐธรรมนูญว่าการชุมนุมของเราเนี่ย นะไม่สงบและใช้อาวุธเนี่ยผมถามเรื่องเกรียงไกรคำน้อยผมถามเรื่องหกศพวัดปทุมทำไมปปช.ไม่รับพิจารณาผมยังถามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมถ้าหากว่าปปช.ยังไม่เปลี่ยนความเห็นผมว่ามีทางเดียวก็คือเราต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประเด็นสุดท้ายก็คือว่าผมไม่ต้องการให้มีการฆ่าคนกลางถนนอีกต่อไป ทำได้อย่างเดียวเท่านั้นเองฮะอย่าไปฝากความหวังอย่างอื่นถ้าทำไม่สำเร็จนะฮะ ในชีวิตผมก่อนที่ผมจะตายยังจะเห็นอีก ก็คือทหารเผด็จการเนี่ยก็จะเอาทหารมายิงประชาชนโดยอ้างว่าประชาชนนี่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลชั่วช้าสารเลวอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ยิงอีก ดังนั้นมีวิธีเดียว ก็คือต้องเอาคนฆ่าและคนสั่งฆ่าในปี53เนี่ยมารับโทษตามกฎหมายให้ได้ เพราะฉะนั้นนี่นะฮะข้อแรกสุดต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาก่อนข้อที่สองต้องมีองค์กรอิสระชุดใหม่ที่ เกี่ยวเนื่องหรือมาจากประชาชนโดยตรงซึ่งอาจจะมาจากสสก็แล้วแต่ ก็คือถ้าปปช.ชุดนี้ไม่เปลี่ยนความคิดเห็นนะ ก็ต้องเปลี่ยนชุดฮะ เพราะคุณไม่รับฟังเลยนี่กรณีเกรียงไกรคำน้อยคุณก็ไม่รับฟังหกศพวัดปทุมก็ไม่รับฟังแล้วตอนหลังๆนี่ศาลมีคำพิพากษาชั้นต้น ว่าการชุมนุมของเราเนี่ยไม่เป็นการก่อการร้ายการชุมนุมของเราเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้เพราะเราเรียกร้องยุบสภาคืนอำนาจด้วยสันติวิธีทำได้ผมไม่ทราบว่าเขาจะรับฟังหรือเปล่านะเขาจะบอกว่าเป็นศาลชั้นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราจะต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราจะต้องมีองค์กรอิสระชุดใหม่ นะครับแล้วก็ ต้องมีการไต่สวนชันสูตรพลิกศพที่เหลือ ศพมีประมาณ100นะครับและตามประมวลวิทยามาตรา150ต้องชันสูตรให้เสร็จภายใน3เดือนยืดอายุได้แต่ละได้ครั้งละ1เดือนแต่ยืดอายุได้ต่อเนื่องกัน2ครั้ง ปีนี้10 ปีแล้วครับ ยังไต่สวนไม่ครบครับและยังยื่น ขอคำสั่งการตายจากศาลไม่ครบเพราะฉะนั้นเราต้องเดินหน้าในการที่ไต่สวนชันสูตรพลิกศพให้ครบนะแล้วก็ยื่น ไปให้ศาลมีคำสั่งการตายผมทวงถาม รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งหลายคนยังมีชีวิตอยู่หลายคนอาจจะไม่อยู่แล้ว ทำไมคุณไม่ยื่นเรื่องการตายของร่มเกล้าทุวธรรม ทำไมคุณไม่ยื่นเรื่องการตายของเสแดง ไปให้ศาลไต่สวนและมีคำสั่งการตายมาว่าสองคนนี้ตายเพราะอะไรยังติดค้างอยู่ในใจผมแล้วผมยังต้องการนะ เพราะฉะนั้น ผมก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับที่จริงมีเรื่อง Big Cleaning อีกแต่ผมไม่พูดแล้วเดี๋ยวเสียเวลาคนอื่น ผมไม่เห็นด้วยกับการ Big Cleaning เลยเพราะ Big Cleaning นั้นนะคือจงใจในการที่จะทำลายหลักฐานสำคัญในการที่จะเอาคนมาลงโทษก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าช่วยกัน แบกรับภารกิจ ของวีรชนที่เสียชีวิตไปจนกว่าภารกิจนี้จะสำเร็จขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มิตรร่วมรบ เราจะคลองแค้นกัน มุ่งหน้าฝ่า เอาชัยชั่วนิรันดร